ดินเป็น ดินเป็นเม็ดๆอีกสักพักหนึ่งเกิดพืชขนาดเล็กๆเรียกว่า มอส เรียกว่ามอส แล้วก็พัฒนาต้นใหญ่ต้นใหญ่ขึ้นค่อยกลายเป็นป่าใช้เวลาช้ามาก เธอเคยได้ยินออกข่าวลาวามอสไหม ที่มันเป็นพื้นหินภูเขาไฟอะ ที่มันเป็นพื้นสีเขียวเกิดแผ่นดินใหม่อะลูกเขาเรียกว่า primary เข้าใจถ้า concept คือพื้นที่ว่างเปล่า ต่อไปถ้าพื้นที่ไม่ว่างแปลว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นอยู่แล้วลูก มีต้นไม้มีป่าอยู่แล้วแต่เราเป็นไงลูกตัดไม้ ทำลายป่า น้ำท่วมป่า หรือไฟไหม้ป่า เด็กๆเขียนไว้ลูกไฟป่า เวลาไฟไหม้ป่า กับเกิดภูเขาไฟปะทุจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเวลาไฟไหม้ป่า มันไหม้หมดไหม ไม่หมด เวลาไฟไหม้บ้านเราไหม้หมดไหม ไม่หมด เหลืออะไร เหลือตอเหลือเสาแปลว่าไม่หมดไหม ไม่หมด ต้องขอขอบคุณภาษาไทยค่ะ แผนของพี่คือทำให้ชีงงเด็กๆลูกคนอีสานเออว่าไฟใหม่แบบนี้ เออครูกาแฟเป็นคนจังหวัด จังหวัดเอา เธอจริงๆแล้วพวกเราอะจังหวัดใกล้กันแต่ด้วยความที่ลักษณะภูมิประเทศมันโค้งเว้าแบบนี้ทำให้จังหวัดฉันโดน